สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินบุญธรรม นำโชคนะครับจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภที่ภูมิอันศักดิ์สิทธิ์ของพ่อเฮงแม่เน่านะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตัวเลขจากปู่ต้นจานเด้อครับ เด้อว่ามื้อนี้ปู่จานเพิ่นจะเขียนให้เลขตัวใดเนาะครับเนาะประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับ เด้อ ว่าปู่จานเพิ่นจะเขียนให้เลขตัวใดเนาะครับเนาะเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 นะครับครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรม นำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรม นำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะไปเบิ่งนำกันเด้อครับ
แม่เน่าเพิ่นบ่มักพี่น้อง เพิ่นบ่มัก
เด้อว่าเพิ่นจะเลขตัวใดเนาะครับเนาะ
เลขธูปหายแล้วบ่พอ
หายแล้วมันลมแล้ว
อืมนะคะ เลขธูปหายไปแล้วพี่น้อง
เพิ่นจุดตองงวดเพิ่นเด้อเลขทูปนะ
เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมซองปูนะคะ ต้นจาดนะคะบ่รู้ว่าเพิ่นเห็นอยู่หมองใดมื้อนี้ก็มีน้ำแดงมาให้เพิ่นพี่น้อง
เอาไหมเนาะ
ค่ะ อาหารการกินเนี่ยบ่ให้เพิ่นอึดเพิ่นอยากเนาะคือแม่เน่าเว้าเนาะ
บ่ได้ว่าว่าอยู่แต่ยาให้สุขภาพว่าไปกินน้ำแล้วก็
เอาหนึ่งเจ็ดยังเห็นอยู่บ่พ่อเดี๋ยวนี้หนึ่งเจ็ด
ฮะ
หนึ่งเจ็ดหมองใดก็สี่สี่ให้เบิ่งแล้วดู
หนึ่งเจ็ดเห็นอยู่บ่พ่อผู้มือเดี๋ยวนี้
มันไม่ขึ้นไม่ขึ้นหรอ
ตอนนั้นเห็นอยู่ไสที่ว่าเห็นตอนที่ว่าชัดๆนะไหมคะ
ว่านี่ก็ยังคนละร่างอยู่เลย
โอ้ใสใสพอโอ้เห็นอยู่เลขเจ็ดไหมคะ
นี่ใช่ไหม
เห็นบ่พอเทิงเดี๋ยวพี่น้องจะเอาให้เบิ่งกันนะ
ขยายไปเลย
อ่าสี่ก็รู้พอเอาไม้สี่เนี่ยอ่าหางถูกสี่ให้แฟนคลับเบิ่งไงค่ะ ว่าหมองใดจะได้แคปหน้าจอไว้เนาะ
อืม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 
อ่าเดี๋ยวแคป
ผู้ชมเนาะ
นะคะ
มันลุกคือมันแตกข้ามันก็ได้
ค่ะ มันก็หลายมือแล้วเนาะพอเนาะ
หลายมือแล้วยังยังยังเป็นล่างๆอยู่นะ
แต่ว่าก็ยังเห็นอยู่
ไม่เห็นอยู่
ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะเอฟซีตังกันใช่ให้เบิ่งเนาะเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะพอสิทาแป้งลองเบิ่งใหม่บอกมื้อนี้ว่าเพิ่นสิย้ำคือเก่าบ่ฮู้จังใด
ฟังข้อมูล จำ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 
นะคะ
พอยำเลยนะไม่ใช่ที่เราเราพนักที่เราเนี่ย
โอ้คุณพ่อแห้งเพิ่นจะทาแป้งให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าตอนที่เพิ่นทาแล้ว ตอนนั้นเพิ่นว่าเห็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เห็นเห็น
ผู้ผู้ก็ขึ้นไม่เห็นอีกที่เราละ
พ่อเมื่อนั้นมาหลายคนอยู่บ่ค่ะ
ไป
มาหลายคนบ่เห็นหนึ่งเจ็ดน้ำกันจะคนค่ะ ที่เห็นหนึ่งเจ็ดน้ำกันนั่นมาเห็นจะคน
เฮ้ยมันไม่ถึงร้อยเขาดูป่ะสั่งกับมาที่มัน
หนูบ่ได้มาเลยเมื่อนั้นที่พ่อเห็นหนึ่งเจ็ดพ่อมากับเอ่อส้มเขาอันเอ้ยเขียวเอ้ยเล่บ่
เออเสียวนี่จะจะเน่ากับบ่แต่มา
อ๋อ ได้เน่าบ่ได้มาเมื่อนั้น
เออไม่เน่าบ่ได้มา
ได้ยินแต่ว่าชุ่มพ่อเอาแล้วหนนะลูกบ่ได้มา
หาขึ้นได้บาดเห็นแล้ว
เอาขึ้นแล้วบ่
เห็นแล้วเห็นมันการเห็น
ท่านผู้ชมที่ขยายบางบนนี้พอเทิง
เอาบัง
นะคะ เดี๋ยวแอปเจ๊ตังจะขยายให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นไหม
ใช้ตรงไหนพอ
ยับมากเลยบัดนี่เห็นปะ
โอ้นั่นบอกครับ
อันนี้คือเลขหยังพอ
นี่ ที่เก็บนี่
อ๋อเพิ่นยับตำแหน่งไม่บ่
ยับได้แล้ว
อืมแมนอยู่แมนอยู่ครับท่านผู้ชม
เออ
อ๋อคุณน่ะ
นี่หนึ่งเห็นปะ
เลขหยังพอ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
โอ้เลี้ยวไปสิกะเห็นเห็นเป็น
เพิ่นให้ตัวเก่าอยู่ตัวนี่ครับซะ
เห็นอยู่เลขเจ็ด
สักเรา
ครับ
เอาแล้วคือขีดสัตว์ก็เก่าบัดนี้
สักเรา
ชัดขึ้นเนาะ
แต่ว่าหากคนละตำแหน่งเนาะ
ร่วมกันหนึ่ง
บางบ่นี่
ว่าบังว่าบัง
นี่เอา
ชัดแห้งครับท่านผู้
อ๋อ
ชัดปะ
ชมชัดดี
เลขเจ็ดชัดมากเนาะ
แม่นเลขเจ็ดนี่ชัดแห้ง
นี่ หนึ่งเจ็ดเห็นปะ
สี่สี่ไม่พอสี่เลขเจ็ดให้แน่พอ
หนึ่งเจ็ดเห็นปะ
ค่ะ เลขหนึ่งพอ
นี่
อ๋อ
หนึ่งอยู่ทั้งหน้าเนาะครับเนาะ
นะหนึ่งเท่าไหร่
ยังเห็นเป็นหนึ่งเจ็ดคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคุณพ่อแห้งเพิ่นมารูปแป้งให้เบิ่งใหม่อีกครับครั้งหนึ่งเนาะ
หนึ่งเจ็ดที่เรา
อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมมองเอาเด้อค่ะเด้อว่า
สัตว์สัตว์ของเราได้บ่สัตว์ของเรา
ชัดก็เก่าเนาะครับเนาะ
สิมองเห็นคือคุณพ่อบอนะคะ
สัตว์ของเราอ่ะ
ถ้าสามตัวเดี๋ยวพ่อบ่มีบ่
ใคร
ฮะบ่บ่มีบ่มีสามตัวเด้
บ่ค่อยเห็นสามตัวบ่
เพิ่นให้แต่เสาบ่
ให้สักสองตัวท่าน
ค่ะท่านผู้ชม
คันเขาสิซื้อสามตัวเขาก็ไปเขาจะได้ซื้อตัวไหนคันว่าสามใส่
ฮะพ่อสิเอาตัวใดใส่กันสามตัว
เอาสาม สามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ด
อ่า
อ๋อค่ะ
อืม
ถ้าถ้าให้เอาสามตัวนี้พ่อจะเอาสามไซส์เป็นหลักร้อยบ่ค่ะ
สามลักร้อย
อืม
อ๋อผมเห็นทั้งเทิงผลตัวหนึ่ง
สามนี่เลขมากบ่พ่อคือเลขอิหยัง
ฮะ
ผมเห็นข้างบนเลยตัวหนึ่ง
เออเห็นเห็นบ่คือกันหรอกนี่
โอ้ยทั้งเครื่องเห็นแล้วนี่
นี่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 
เอาสี่ดูพอเทืองพอเทืองเห็นอีกตัวหนึ่งมาท่าน
นี่ครับอยู่ข้างบนนี่นี่ตัวนี้
เห็นตัวไหน นี่บ่
โอ้ยว่ากระไดสัตว์อีหลีพอเทือง
แมน
เออนั่น
เป็นเลขสามอีหลีพ่อ
จักเป็นเลขหยังบ่ฮู้จักให้ท่านผู้ชมมองเอาเองเนาะแต่เห็นอยู่ข้างบนชัดเจนแห้ง
เออ
สำหรับเลขของพ่อเฮงนะคะ
พอเที่ยงเห็นชัดเจนแห้งก็เลยไปชี้ให้เบิ่งซื่อๆดอกครับ
อืม อืม
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะมักบ่มักเนาะคันว่าเอาสามตัวใส่
เออ
ข้างบนนั่นจักสิเป็นตัวใดล่ะครับ
เออ
จานต้นนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
แน่เบิ่งจังหนึ่งคือเก่านี่
หนูผันว่าเก่าไหมพอ
ว่าเออน่าจะมักกัน
คือเก่าล่ะตัวตัวที่ผมไปซี้เมื่อกี้นี่แต่ว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันเด้
เออ มันเห็นว่าคือกัน เก้ากับหกตัวเดียวกัน
ก็จะไปเข้า
บ่แม่นเพิ่นสิไปอยู่หลักร้อยบ่ก็ซั่น
เออไปเข้าของแม่เน่าได้บัดนี้
มันเรื่องหกหนึ่งเจ็ดที่เขาจะ
ครับหกหนึ่งเจ็ดคือเพิ่นว่าได้บัดนี้
ครับ
เออ
เลขที่ว่าคุณพ่อเพิ่นเห็น
เก้าหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด
เป็นหนึ่ง
เจ๊ตังผันว่าเก่าไหมพอเธอ
ว่า
เนาะ
ที่มา
แต่ผมก็ว่าเป็นเลขเก้า
ไปเบิ่งไปเบิ่งมาผัดเป็นเก้า
ผมว่าเป็น
เออ
ที่แรกที่แรกคือสะโอ้ยเก่าสัตว์เลยบาทนี่
เลขเก้านั่นละ
ก็
เก้าแต่ว่าหันเก้ากับหกมันเป็นตัวเดียวกัน
หักลงมาตีลังกาลงมา
แมน คันตรงเป๊ะนี่ก็เป็นเลขเก่าเลยล่ะนี่
อัน
อืม
แต่ว่าคัน
ที่จริงนะคะท่านผู้ชมเนาะ
หักหัวลงมาก็เป็นเลขหก
คุณพ่อเพิ่นก็บ่ได้เห็นเลข
โอ้พ่อเพิ่นให้
อ๋อแล้วจะได้พาผูไม้ได้บัดนี้
อยู่ต้นจานดอกนะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าคันแม่นอยากได้สามตัว
สิเอาพาบ่พ่อพาผูกไม้ไหมบ่
พาผูไม้
เดี๋ยวพายับคอยเบิ่งไกลๆอีก
เฮาก็ต้องตามเข้าไปนะคะท่านผู้ชมเนาะ
จักหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะมากระจัด
เดี๋ยวอาจจะบ่เห็นชัดแห้ง
คัด
ค่ะ
แต่ว่าที่เว่าว่าหกนี่เพราะว่าเก้ากับหกมันน้ำเดียวกันแต่ว่าคันเก้ากับหัวก็จะเป็นเลขหกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมอืม
ก็เลยคันคันทะเลมักเลขสามตัวก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะพอเที่ยงกะ
มันก็มันก็จะเป็นเลขแน่นอน หกหนึ่งเจ็ด
แนมเห็นก็เลยบอก เพื่อว่ามันอาจจะเป็นตัวเลขสามตัวกะเป็นไปได้เนาะครับผมเนาะหรือท่านผู้ชมว่าบ่แมนมักแต่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งกับคุณพ่อเฮงหรือแม่เน่ากะ จัดไปเลยครับผมเนาะฝากไปหาเบิ่งฉากกินแบ่งของรัฐบาลเบิ่ง
อืม
แต่ว่าทางอุบลนี่พอเที่ยงได้ยินแล้วว่าเขาเจ้าหากันขอกไข่หาแทบจะบ่มีเลย
มันคืออยู่นะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งมันลูกอันนั้นสอระพงพร้อมเนาะพอ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่ครับ
โอ้ยม่วนยาให้ปูสูบกัน
เอาไปเอายามาให้ปู่สูบ
เบิ่งซะก่อนเบิ่งซะก่อนให้เพิ่นเบิ่งคักๆซะก่อน
เอาพอเที่ยงจะให้จ้อง
เบิ่งเบิ่งรถ
เบิ่งจักประมาณจักนาทีสองนาทีเนาะให้
เออเบิ่งรถ มึงตอน
ท่านผู้ชมได้เบิ่งคักๆเนาะครับผมเนาะว่าแม่นคือจังพอเที่ยงกับพอเฮงเว้าบ่
ครับครับ เออ
คุณพ่อเฮงเห็นหนึ่งกับเจ็ดอยู่ทางใต้พอเที่ยงเห็นอยู่ข้างบนสุดตั้งแต่พอเฮงรูปแล้วใหม่ๆเลยครับพอเที่ยงก็ว่าเป็นเลขเก้าอันล่ะเพราะเลขสองมันก็บ่มีหางครับ
ม่วนยาไหมปูเฮาสูบใหม่ๆม่วนใส่กับหนีโดด
เนาะ นี่เนาะพอเที่ยงสิชี้ให้เบิ่งขออนุญาตมาคำเด้อปู่
สี่เพิ่นเบิ่งแน่เด้อครับเด้อ
นี่เลขเก้านี่ครับ
ได้ผูกผ้ากันสีหนึ่งหนึ่งสีนี่ล่ะปุ้ยไงไอ้สัน
นี่เลขเจ็ด นี่เลขหนึ่งผมเห็นว่าเก้าหนึ่งเจ็ด
เออ
หกหนึ่งเจ็ดเอาตัวเนี่ยเก้ากับหกมันตัวเดียวกันเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันกับยูมี่น้ำกันอยู่แล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ให้ชัดเจนในเบื้องแบบชัดเจนที่ท่านผู้ชมเห็นหมองไหนหมองอื่น
หนึ่ง
เป็นตัวใหม่ก็แล้ว แต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอาเองครับผมเนาะ แต่ว่าชัดเจนแห้งคักเลขเก้าเลขเจ็ดเลขหนึ่งนี่
ปูจะ
เลขเจ็ดของพ่อเราก็ชัดเจนแห้งแนมแต่พี่ก็เห็นครับ
ฟังจากคำบอกเราของ
แน่นตาเปล่าก็เห็นอ่ะนะ
พ่อแห้งกับแม่เน่านะคะ ตัวเลขนะคะ
เอาคักๆเด้อปู
ตัวเลข มีมีตัว
สิได้พาผูกแอวใหม่ได้อบัดเนี่ย
คันคันเลขเก้าหนึ่งเจ็ดออกนี่ได้พาผูกไม้เล่นแล้วปูลูกหลานได้สิอาสาสื่อมาให้
เออมามาเสริมอีก
ครับสื่อมาเสริมให้อีก
คิดถูก
เอาเจ็ดสีเลยนั่นละให้แม่นเก้าหนึ่งเจ็ดนี่
ตัวเก้าที่เพิ่นเคย
FC บ่ซอยกับบ่เที่ยงสิซื้อไว้เองดอก
เดี๋ยวจังไหนที่พาท่านผู้ชมนะคะ ไปสัมผัสกับเรื่องนะคะว่าหวดวันที่16มีนาคมพศ2565ผู้จานเฮาเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะที่เป็นเลขถูกหรือว่าเลขตองนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ
เลขทูปหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง
อ่าปูสูบยาบัดเนี่ย
แต่ว่ากระทายไว้อยู่ดอกเลขทูปกระทายใส่ไว้ไว้
ครับ ทายแต่มันก็คือสิปิวหนีนะพ่อเนาะแนวทั่วกัน
เออนี่อันนี้มันแก่แล้วแต่ว่ายังอยู่ในกล่องเห็นอยู่พอทายไว้อืยู่
อ มในกล้องในโทรศัพท์พ่อถ่ายไว้อยู่
ทายไว้อยู่
ครับบ่เป็นหยัง
เพิ่นขอตั้งแต่ตองหวดเพิ่นเด้อครับเด็กถูก
พอเที่ยงจะสรุปตัวเลขให้ฟังเนาะครับท่านผู้ชมของเลขของพ่อเฮงเพิ่นมาขอแต่ต่องวดครับเพิ่นจุดธูปเสียงท้ายเพิ่นก็ขอน้ำปูจานทั้งจุดธูปทั้งรูปแป้งว่าง่ายๆซะครับเพราะว่าตัวเลขมันก็มีหลายชุดเนาะพอพออันเสี้ยนเนาะ
ครับ
บ่ว่าจะสามตัวสองตัวหน้าหลังเนาะ
ครับมีล่างมีบนอีก
เพื่อว่าท่านผู้ชมมักแมนเพิ่นก็เลยขอก็ได้เป็น หนึ่งสี่หนึ่งครับยูทูบเสียงไทายแต่ว่าตอนนี้บ่เห็นแล้วเนาะคุณพ่อขอตั้งแต่ตองงวด แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นมาลูบเพิ่นก็เพิ่นเห็นหนึ่งเจ็ดตอนที่แรกมาเบิ่งก็เห็นหนึ่งเจ็ดครับพอเฮงกับรูปให้เบิ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนกลุ่มพระเทืองมาหาพอเฮงกระรูปมาวันนี้ก็เห็นเป็นเก้าหนึ่งเจ็ดหรือว่าหกหนึ่งเจ็ดเนาะพอเทืองเห็นเลขเก้าอยู่ข้างบน แต่ว่าท่านผู้ชมจะบ่แน่บ่เห็นหรือว่ามันบ่แมนก็บ่เอาก็บ่เป็นหยังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเก่าเฮาก็เอาแต่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจเอาเองพอเที่ยงก็มีหน้าที่แค่มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผม แนวทางประจำงวดของวันที่ 16 มีนาคม แล้วอีกสองมือหวยก็ออก เอาให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดว่าจะให้ถือเลขสามตัวก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เขามาชมในคลิปนี้ถูกกันสุผู้สุคนขอได้จับเงินแสนเงินล้านกันสุผู้สุคนคลิปนี้พอเที่ยงกะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ มันหมานกันสุผู้ทุกคนเด้อครับ ผม ต้นจานใหญ่
เบิ่งเอาเด้อครับ เด้อพอเทื่องเพิ่นก็เห็นหนึ่งเจ็ดครับ
คนสมัยโบราณเนาะ คนสมัยโบราณมันเป็นสมัยโบราณล่ะคนไทยเฮา
แม่ แม่เน่า แม่เน่าเพิ่นว่าคนยุคแปดศอกนะผู้ใหญ่ว่าซั่น
คน อืม บอกคนไทยเฮานี่ก็เชื่อถือเรื่องลี้ลับจังซี่ล่ะครับบ่ว่าสิอยู่หน้าอยู่บ้าน มันก็ต้องมีเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาเนาะพ่อเนาะก็ต้องมีอยู่หน้าก็มีผีหน้าเพิ่นปกปักรักษาอยู่เฮือนก็มีพระภูมิเจ้าที่มันก็เป็นเรื่องเสื่อส่วนบุคคลครับผมท่านใดบ่บ่เชื่อก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเอง ครับผมไปละครับ
โอ้ยช่วงมันออกดอกใหม่ๆโอ้งามเด้อเฮ้อแดงยิ่งคืน
บ่ครับ ตอนนี้อันนั้นแรงแล้วเนาะ
เป็นมาแล้วมันโดนแล้วมันเป็น
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลข แนวทางของพ่อเฮงเนาะครับเนาะพ่อเฮงเพิ่นก็ได้มาขอจากภูมิพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นเนาะครับเนาะขอกับปู่จานนะครับ ก็ขอจุดธูปขอตัวเลขนะครับกับปู่จานตั้งแต่วันพระนะครับต่องวดนะครับ เพิ่นก็ได้ตัวเลข141นะครับสำหรับปู่จานเนาะครับเนาะสำหรับปู่จานเพิ่นก็ได้ขอจากปู่จานนะครับ เพิ่นได้ตัวเลข 17นะครับ ตัวเลข 17 นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทวนตัวเลขให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะเลขธูป141 นะครับ เลขปูจาน 17 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของพ่อเฮงนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับ เด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับ เด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง100%เนาะครับเนาะ ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับ เด้อครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรม นำโชคก็ขอไว้พรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคโชคมันๆกันทุกคนเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ